สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้มาพบกับช่างเก่งอีกแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ พามาชมบรรยากาศรถติดๆในอมตะนครชลบุรีนะครับ นี่เราไฟเขียวแล้วครับ ซ้ายตลอด แยกทองคุ้งนะครับตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็รถจะติดเยอะที่สุดนะ พามาชมบรรยากาศเย็นๆนะครับ ก็ คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ นี่ครับ ขวามือนี่ Family City อ่าหมู่บ้านใหญ่ครับ วันนี้เราหลบรถติดนะครับ นี่ซ้ายมือตรงนี้นะครับเนี่ยข้างเซเว่นนะครับเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็จะไป Family Land นะครับ หมู่บ้านเก่า รถก็จะเยอะๆหน่อย เนาะรถก็จะเยอะๆหน่อยครับ ก็ขี่ด้วยความระมัดระวังครับ มีน้ำใจให้กันและกัน ช่วงนี้ก็ ห้าโมงครึ่งหน่อยๆครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็ช่วงเลิกงานเนาะ พนักงานหลายๆโรงงานก็จะเลิกงานกัน ส่วนใหญ่เขาก็จะเลิก ห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงเย็นเนาะ ช่วงนี้ก็รถจะติดหน่อย ช่วงนี้โควิด ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ดูแลตัวเองด้วย อย่าลืมนะครับ ใส่แมสกัน ให้เป็น normal นะ normal ไปเลย คือปกติเลยนะครับ เป็นชีวิตประจำวันของเราไปเลยครับ ไปไหนก็ต้องใส่แมสนะครับ เพื่อความปลอดภัย นี่ครับ รีโว ล็อกโค ไม่ใช่รีโวนะครับ ล็อกโค นี่ครับ หนองยายลักษณ์นะครับ สระน้ำหนองยายลักษณ์ รถก็เริ่มเยอะครับ รถเริ่มเยอะแล้ว นี่นะครับ เส้นนี้เราจะไปเทศบาลดอนหัวล่อนะครับเส้นนี้ ก็บรรยากาศสองข้างทางก็ เต็มไปด้วย ตึก ตึกเนาะ ตึกหอพักของพนักงานนะครับ ในนิคมอุตสาหกรรม อมตะนครนะครับ เป็นแหล่งทำมาหากินของหนุ่มๆสาวๆนะครับ ก็เป็นอีก วิถีชีวิตหนึ่งเนาะในการทำงานนะครับ มาทำงานหาเงิน เพื่อเลี้ยงครอบครัวนะครับ อืม มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ ก็ ก็ถ้าใครที่มีรถยนต์ก็ต้องมาเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถจะติดมากนะครับจะไม่ทัน เข้าทำงานนะครับไม่ว่าเย็นหรือเช้าเนาะ แต่ถ้ามีมอเตอร์ไซค์นี่ก็จะคล่องตัวหน่อยนะครับ โฉบซ้ายโฉบขวาได้ ก็จะ ขับขี่สบายหน่อยนะครับแต่รถยนต์นี่ต้องอาศัยเวลาออก ให้เร็วหน่อยเนาะ เพราะว่ารถติด รถเยอะครับรถอมตะนครรถเยอะมาก นี่ขี่ไปเรื่อยๆครับ พา เอฟ ซี ของช่างเก่ง ชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรถติด เดี๋ยวช่างเก่งจะทำงานไม่ทันนะครับ นี่ จากแยกหนองยายลักษณ์ผ่านอบต.นะครับนี่จะมาโผล่ตรงนี้แล้ว เอามาโผล่ตลาดยิ่งรวยนะครับตลาดยิ่งรวยเส้นนี้เส้นดอนหัวล่อนะครับ รถจะเยอะมาก นี่ตลาดยิ่งรวยครับ ตลาดสด นี่ซ้ายมือข้างหน้านี่ก็จะเป็นตลาดเช้านะครับตลาดลุงสนเขาว่าอย่างนั้น ตลาดลุงสนเนาะ รถเยอะมากเห็นไหมครับนี่ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังวิ่งเลนนี้เลยครับ รถเยอะจริงๆต้องระมัดระวังครับรถเยอะมาก ก็ขี่รถ ก็ต้องมีน้ำใจกันนะครับ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุรถอุบัติเหตุไปนะครับพี่น้อง อันนี้ ติดไฟแดงครับ แยกดอน ขุนวังหรือเปล่า ไม่แน่ใจเรื่องแยกนะครับแต่เขาเรียกกัน แยกตลาดลาวแยกตลาดลาว เดี๋ยวติดไฟแดงสักครู่นะครับ เอฟ ซี ชมบรรยากาศรถติดไปก่อนเนาะ นี่ช่างเก่ง พา เอฟ ซี มาชมรถติดอย่างเดียววันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มานั่งรถเป็นเพื่อนกันเนาะ ก่อนไปทำงาน พามาชมรถติดก่อน <laughs> แยกนี้เราจะติดมากนะครับช่วงเร่งด่วนเจ็ดโมงเช้าหรือหนึ่งทุ่มนะครับ หกโมงครึ่งหนึ่งทุ่มนี่ ค่อนข้างติด เพราะว่าคนจะไปทำงานกันนะครับรถเยอะ ในช่วงเช้าหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงนี่ครับติดแน่ๆ หนุ่มสาวโรงงานเนาะจุดศูนย์รวม ของหนุ่มสาวโรงงานเลย ก็จากถิ่นฐานจากเหนือบ้างอีสานบ้างเนาะ ทางใต้บ้างก็มาทำงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครกัน เพื่อดำรงชีพ นะครับ ถึงแล้วไป เลี้ยวขวาเลย เฟสสี่อมตะนคร นะครับ นี่นะครับ ซ้ายมือนี่จะเป็นวัดมาบสามเกลียวนะครับวัดมาบสามเกลียววัดที่อยู่ในนิคมเลยนะครับ วัดที่อยู่ในนิคมอมตะเลยนะครับ ซ้ายมือหน้านี่จะเป็นมิตซู มิตซูนะ นี่นะครับซ้ายมือนี่นะครับมิตซูครับ ช่วงนี้รถก็จะออกจากโรงงาน นะครับนี่ ซ้ายมือนี่แบรนด์โซนี่นะครับ ผลิต เครื่องเสียงนะครับซ้ายมือ ผลิตเครื่องเสียงผลิตกล้องนะครับ ก็แบรนด์ชั้นนำระดับโลกอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ แบรนด์ชั้นนำ ราคาไม่แพงครับแบรนด์โซนี่